กูบอกให้ เดือดสัสๆเลยนะไอ้เหี้ย โอ้คุยไม่ได้ วันแรกครับเมืองเปิดวันแรกเป็นอย่างนี้แหละ ต่อให้ทำมาดีขนาดไหนสุดท้ายมันก็มีบั๊กเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วคนมันเยอะด้วยคนทะลุพันอ่ะ เขาเปิดสล็อตแบบเดือดจัดเลยอ่ะ ปกติอยู่แล้วครับ
ว่าไงครับว่าไง แบบพี่กับลุงพี่กำลังไป กับลุง ลุงมาครับลุงก็มา โอเคโอเค
ครับ มันสวย
เอ้า
พวกน้องๆรออยู่กระลาดกลางอ่ะน้องๆ JK มาเต็มเลยครับลุง
ใช่เหรอไปดิไปดิไปไงอ่ะ
แต่ผมตายพี่แทงผมเรื่อง
แล้วมีแทงลุงก็ได้
เฮ้ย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 เอาดิเอาดิมาดิมาดิมาดิ
ใครตายยืนนอนอยู่ในห่อนะ
นี่มา ไปต่อมาดิ วันนี้เขาไม่เคยชนะกูหรอก
อุ้ยเสียนะ
กระดาษไหนตอน
ใช่ครับกระลาดกลางลุงกระลาดกลาง
แบบว่าเหี้ย
โทษครับลุงผมลืมค่าเข็มขัดมันคุยบนรถมันเสียงสะดุดนะลุง
เออรู้อยู่รู้เด็ กระดาษกลางไม่น่าไปตอนเนี้ยขึ้นยัง
เรียบร้อยครับลุง ค่าเข็มขัดแล้วขึ้นแล้วครับค่าเข็มขัดแล้ว
กระดาษกลางมันไม่น่าไปตอนเนี้ยมันคือสงครามโลกอ่ะไอ้เหี้ย มันคือสงครามอ่ะ คอยดูนะไอ้เหี้ย คอยดูเลย กูเข้าไปอ่ะ ดูพี่เปาด้วย
ไปครับ
เอาแก๊งมาลงนี่ได้อาวุธด้วยนะเห็นว่า ลงเลยโอ้
นี่ เปล่า
อ่า
นี่ ไม่ชนะลุงเลยเหรอ
โห ไปดูฉากที่ตอกไปที่กูใส่แว่นน่ะกูคะกูชนะสามวินติดนะ
โอ้ โอ้ย
ใส่แว่นยังชนะ
โอ้ตอนนั้นต่อให้เฉย
ใส่แว่นเลแบนยังชนะ ร้องดิ
เว้ยทุกวันนี้กูก็ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกูตายตายโหงพอดีสามเมืองอะ
ตัวครับลุงไอ้เหี้ย
โทรหาน้องกัน
ใครมาบ้างครับ
โหลเราอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอยู่ไหน มานี่นี่มานี่ เนี่ยมาตรงไอ้ที่มันมีกำแพงกั้น
ใครมาใครลูกใครมาบ้างครับ
ไม่รู้อะ
มีมาตรงกำแพงกั้นอะ
หมวกซื้อที่ไหนครับเนี่ยหมวก
ที่ร้านดิ
ทางออกอะทางออกอะทางออกอะกระดาษกลางอะเห็นไหมน่ะไอ้ที่เบิกรถเนี่ย
อ๋อ
ที่เบิกรถอะ
ไอเบสปะน่ะไอเบสอะใช่เบสป่าวะนะ
เดี๋ยวไม่มีใครเลย
ไหนครับลุงคนไหน ผมแต่วาร์ปหมดเลย
เออวาร์ปจัดอะ คนมันเยอะไงเหี้ยตรงนี้คนแม่งกี่ร้อยคนอะเกิน120ด้วยมั้งเนี่ย มันเยอะดิต้องออกห่าง
ไปตรงไหนครับ
เนี่ยต้องไปน้ำพุตรงกลางเมืองนั่นน่ะน่าจะดีขึ้นมั้ง
ไปตรงนี้ไหมแลนด์มาร์คไปแลนด์มาร์คไหม
เออไปกลางเมืองดีกว่าครับไปแลนด์มาร์คดีกว่าครับ
เออไปไปไป
ลุงสวัสดีครับ
ผมว่าไปแลนด์
ไปขับรถไปดิมีรถป่ะมีรถกันป่ะ
มีครับเจอกันตรงนู้นก็ได้ครับ
ใครพี่เปาเหรอ
ได้ได้ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห จัด
ระวังเรือนะระวังนะเจอตรง
ไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวพี่เอาไปแล้วเหรอพี่
แลนด์มาร์ค อยู่ลุงก็เจอแลนด์มาร์คไงครับ
อ๋อ อ๋อจะแลนด์มาร์ค
ไปไงแลนด์มาร์คไงแลนด์มาร์คไง
โอเคโอเค
แลนด์มาร์ค
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
เออไปเจอแลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์คกลางอ่ะไอ้ตรงกลางนู้นน่ะมึงวิ่งมาเลยมึงวิ่งมาเลยก็ได้ ไม่อยู่อะไอ้ตรงนี้ มาที่พวกผมมาวันนี้ผมมาส่งไอ้ตอสกลับบ้าน ผมมาส่งไอ้ตามันกลับบ้านครับ ส่งไอ้ตากลับบ้าน ที่สล็อต20นะสล็อต20
ลุงสวัสดีครับ
ใครเนี่ยอาร์วินเหรอ
ครับ
ลุงสวัสดีครับ
เออ
ผมเจอแต่เลือนนะลุงโอ้โห
เลือนอะไรวะไอ้เหี้ย
โอ้โหชนผมเดี๋ยวบัฟมั่งอะไรมั่งก็ไม่รู้
ไม่ เขาไม่เห็นมึงเปล่า
ไม่รู้
น่าแต่มันก็คัดคนหนึ่งอะ
ประเทศมันหนวกมากเลยพี่ชาย
แม่งอยู่ๆแม่งด่าผมไอ้ลิ้นไก่สั้นผมงงเลย ไอ้เหี้ยแม่งผมลิ้นไก่สั้นตรงไหนวะ
แก๊งชาย20หญิง25อุ้ยเฟี้ยวอ่ะ เฟี้ยวอ่ะหญิงล้วนคือ25เหรอเออก็ดีนะ
ใช่นะเมื่อกี้พูดกับผมอยู่เลย ก็เยอะอยู่พี่10 กว่าเลยอะ
นี่ไงถ่ายลง TikTok ไงเช็คอินลง TikTok
เช็คอิน
โอ้ยเฮีย
ผมว่าน่าจะอินไป
เออเฮียตอนแรกกูเห็นยืนอยู่คนเดียวไอ้สัตว์โผล่มาบึ๊บเลย
โอ้โหโดนชนเป็นร้อยตลบ
กว่าผมจะมาถึงนี่ผมโดนชนแบบกิ้งอ่ะเป็นขนุนอ่ะตามทางมา
ใช่แพทเหรอ
ใช่ครับพี่
สวัสดีน้องสวัสดี
ไอ้เงินเขียวเขารีเหรอใช่ปะ
รีครับรีครับ
ดีแล้ว
แต่ผมยังมีเงินในเมืองอยู่เลยนะเงินในธนาคารอยู่เลยนะ
เท่าไหร่50,000
ใช่50,000
เออก็50,000
เหมือนรู้สึกเขาว่าเป็นแค่เงินเขียวมั้งครับรีแค่เงินเขียว
อ๋อ
ใช่ใช่รีแค่เงินใช่ใช่พี่เงินหายหมดเลยว่ะ
ใช่ใช่ครับเงินเขียวมันน่าจะเฟ้อเยอะเกินนะครับเหลือแค่ของมั้งครับ ของก็ไม่หายถูกไหมพี่เปา
ของไม่หายครับ
ของไม่หายที่มีปืนอยู่เนี่ยกูยังมีปืนอยู่เลย อันนี้บวกอะไรวะตาบวก3
บวก3ครับ
บวก3ยิงยางได้ปะ
ไม่ได้ครับต้องบวก4ครับลุง บินบวก4บินยังบวก3อยู่เหรอบ
วก3 MK2 พี่ตัน
เออลุงครับลุง
ฮะ
เออ มีเรื่องจะบอกครับลุง
ว่า
คือ ก่อนลุงจะมานะครับแจ็คกี้ครับเขามาหาเขาบอกว่า เขาฝากบอกคิดถึงลุงด้วยนะครับเขาถามผมว่าผมไปเล่นที่ไหนผมเล่นที่แฟม เขาว่าสนุกไหมครับผมก็บอกสนุก เขาฝากบอกลุงด้วยว่าคิดถึงลุงนะ
โอเค
เหมือนรักเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับยังเหมือนเดิม
ไม่ค่อยเห็นมันมา stream ในช่วงไหน
กลับมาแล้วลุงกลับมาแล้วกลับมาวันนี้ครับ
ใช่ใช่ครับ ขอบคุณลุงนะครับที่เข้ามา
เฮ้ยซีเรียส
ครับ
ซีเรียสน้อง
น้องทุกคนเลย
ครับพี่ไม่เป็นไร
ส่งมึงกลับบ้าน
ออโต้พี่ออโต้
ส่งกลับบ้าน
มีสองบ้านครับที่นู่นก็มีบ้าน มีบ้านสองที่ครับ
โอ้ไม่เชื่อกันแล้ว
พี่ยังอยู่ในสล็อตที่นู่นไหมเนี่ยพี่ตา
อยู่ครับอยู่ ไปเล่นไอ้พวก airdrop กับนี่ไงกับร้านเหมือนเดิม
โอเคพี่
ไม่ใช่อะยังไงอะ
เอ้ยใครเรียกกูลุงวะ อ๋อลุงคนละลุง
วันนี้ลุง มีคนบอกว่าลุงอยู่ยันเช้าเลยอะ
ใช่
stream อะ
แข่งรถไงมันมีคนมาท้าทายอำนาจกู
กูก็เลยจัด
แข่งรถอะไรครับลุง
ไอ้นี่พี่รถในเมือง
อ๋อ
มันท้าทายอำนาจผม
อ่า
มันปากแซบ
ที่แฟมเนี่ยเหรอครับ
อืม
มันมีแบบแข่งแบบจะไอเวลาพี่เปา
จับเวลาพี่ มันแซบมันแซบ
ใช่
อ๋อ
ผม
อ๋อแข่งจับเวลา
มาใช้ R35 ไว้พี่ แล้วมันบอกว่าผมมันต่อให้ผม มันใช้ 300R 300R มันเป็นรถยอดกาชา10,000พี่มันบอกต่อให้ผมแบบ
อ่า เออเออ
อ๋อ
ว่าเอาเลย
เออเออ เออ
ผมขนาดผมไม่ใช้รถประมูลเนี่ยผมก็เลย ฟิ
เออ
วแตกพี่ก็เลยไปหา 300R แต่ 300R 300R แม่งแรงกว่ารถประมูลผม
เออเออ มาแข่ง
โห
อ๋อ
ใช่แต่300 R มันแรงจัดเลยที่นู่นนะ
ใช่มันวิ่ง380ตลอดทางอ่ะพี่
ใช่
โห
อ่าอ่าแล้วทำไงเราไปอยู่ถึงเช้าอ่ะก็คือแข่งอยู่งั้นอ่ะ
เออ ก็ จับเวลาจนชนะมันอ่ะพี่แล้วก็
โอ้โห
พัก
หมดกล่องจูนไปกี่อันนะลุง
ห้ากล่อง
โอ้โห
คือลุงซื้อรถใหม่เลยเหรอ
ไม่กลัวมีอยู่แล้ว แต่ทีนี้เพิ่งไปเช่ามาพี่ไปเช่ามาเหมือนกันไปเช่ารถมาใช่ป่ะอยู่เอเลสมันคือไอคนที่ปากแซบผมว่ามันก็อยู่เอเลส
อ๋อ
แล้วผมก็ไปเช่ารถมาใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยคือมันคิดเป็นกุญแจเช่าไงแล้วมันเวลามันไม่นับ ก็คือต้องเป็นกุญแจจริงเท่านั้นผมก็ขอกุญแจจริงเขาผมก็เลยต้องไปทำสัญญากับแอดมินว่าถ้าผมไม่คืนรถผมต้องโดนแบน
อืม
ไอ้เหี้ย ขนาดผมไม่ยังไม่เชื่อใจอะพี่กลัวผมบิดอะ
<laughs>
<laughs>
วาเลนวาเลนใช่ แกงวาเลนอะแกงส้ม
ใครมันจิ๊จ๊ะจิ๊จ๊ะ
ผมก็ไปนั่งดูลุงอะตอนหลังลงอะผมนั่งดูลุงนั่ง
อยู่ยันเช้าอะ
เรื่องรถอะ
แล้วมีใครเดี๋ยอยู่ในแก๊งบ้างเนี่ยนะตอนเนี้ยที่เอาเข้ามีพี่เปาหนึ่ง
ไม่ไม่มีไม่มีอ่ะมีพี่เปามีแค่พี่เปาครับ
ไม่มีสักคนเลยเหรอ เอาแล้วเจนเก่าอ่ะไม่เอาเลยเหรอ
เจนเก่าน้องๆไปไม่เขาไม่ทิ้งกันครับพี่ก็คือไม่มีอยู่ด้วยกันหมดเลยก็ไปทำอีกแก๊งหนึ่งอะ
อ่ะแล้วมันอยู่ที่ไหนกันนะ
อยู่ที่นี่ครับอยู่ที่นี่
เอาอยู่ที่ทำที่นี่แต่ว่าไม่ทำ SMD แล้ว
ใช่ใช่ทำกาใช่ครับทำกาเซียสครับ
อ๋อ
ก็คือผมก็เลยเอาสล็อตแบบพวกรถประมูลทุกอย่างให้น้องหมดเลยเหลือแค่ประมูลส่วนตัวครับพวก
อ่าอ่า
R34 กับ
อ๋ อ
BMW i8 ใช่ครับ
มึงจะทำแก๊งจริงเหรอเหนื่อยนะเอาจริงๆอ่ะ
ตอนแรกว่าจะละ
พวกมึงไม่ต้องทำก็ได้นะ
ก็ทำเอามาไว้เล่นไงครับลุงเล่นเล่นแบบ เล่นกับคนในเมืองบ้างอย่างเงี้ยครับ
เออก็ได้
แล้วก็เดินเล่นปกติอย่างนี้เลยครับ
ลองเปลี่ยนเฟียวเป็นครอบครัวไหม
ประมาณนั้นครับประมาณนั้นด้วยครับ
ครอบครัวมันได้กี่คนที่นี่8
ลุง
คนปะ
10 คนครับที่นี่10 คนครอบครัว
โอ้ ครอบครัว10แก๊ง20แก๊งหญิง25ใช่ไหม
ใช่ครับถ้าแต่เนี่ยแต่คนอะร้อง25น่าจะเยอะครับน่าจะอีกสัปดาห์หนึ่งอะครับจะขึ้น25เขาจะปรับเป็น25ให้แต่ตอนนี้เขาให้20ก่อน
เออ อืม แต่มีผลอยู่นะเรื่องจำนวนคนนะบางคนแม่งแบบว่า20อย่างเงี้ยมันน้อยไป
ใช่ครับลุงใช่ใช่ครับ20น้อยไปเขาก็ปรับเป็น25ให้
40ตอนนี้แม่งเยอะเกินนี่อ่ะแบบว่าหลายแก๊งแม่งจะทำ40ออนตลอดนี่ยากจัด
ยากยากครับลุงยากยากมากครับ ผมว่านี่แหละครับกำลังดี20 25เนาะพี่เปาเนาะ
ดีแล้วครับดีแล้วครับดีแล้ว
25กำลังดี
จะได้แบบมีแก๊งเยอะๆหนะครับ
หรือเปลี่ยน feel ไหมล่ะพี่เปาเอาเป็นครอบครัวไหมล่ะ10คนเล่นได้เหมือนกันใช่10คนด้วย
เป็นครอบครัว
แต่ว่า20แหละกำลังดีผมว่าตัวละครมันเยอะดี
ใช่ใช่แต่ต้องหาดีๆครับหาดี
ผมมาอยากให้ตอสอ่ะมัน ไม่อยากให้ตอนมันไปอยู่เป็นแก๊งว่ะในความรู้สึกผมนะแต่ว่าผมก็บังคับน้องมันไม่ได้อ่ะแต่ผมรู้สึกว่าไอ้ตอสมันไม่อยู่เป็นแก๊งมันแบบ
ลง
สนุก
ลง
ไม่แคสไม่แคสไม่แคสพี่
ครับ
ลองดูมึงลองเปลี่ยน feel ดู
ก็ติดอยู่ปะก็ติดอยู่ปะ
แคสแคสแคส
ลุงตอน
อันนี้มากัดก็ติดหมดเลยเหรอ
ตอนลุงเด็กๆชอบเล่นนี่ป่ะไอ้
มันนี่
เล่นเลยป่ะเล่นเลยป่ะ
เล่นพี่อยากเจอเทพไหมล่ะ
ไม่ใช่ผมไม่ได้ท้าผมจะบอกว่าเดือนเมษามันจะมีเกมหนึ่งชื่อ Tempest Rising
เฮ้ย
ซึ่งเป็นผู้พัฒนาเดียวกับ Red Alert แนว Tiberian Sun อ่ะ
อ๋อน่าลองน่าลองน่าลองผมนี่คือเทพเลยนะพี่
มันไม่กี่มัน490 590เองนะไปซื้อมาเล่นนะลุงจะติดผมดู
แล้วมันมียัง
ตอนแรก
มันมียังพี่มายัง
ตอนแรกมันเปิด beta ประมาณเดือนนึงมันก็ปิดไป
ยังไงก็ตามแก๊งอื่น
ตอนนี้เดี๋ยวมันจะเข้าช่วงเมษาผมรอเล่นอยู่ใช่ครับ Tempest Rising นะ
Tempest Rising รอมันมาใช่ไหมพี่
ลุงเข้าไปดู gameplay ดิโคตรหนุกเลยผมมีไหมเดี๋ยวผมมีให้ในแชท
โอเคได้ได้ได้พี่
เนี่ยครับ feel แบบนี่เลย feel แบบเหมือนแบบอัปเกรดขึ้นมาเลย
Tempest Rising
ไม่เนาะ
10,000ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมพาไปทัวร์ทุกที่เลยอยากไปที่ไหนเดี๋ยวผมพาไป
Tempest Rising โอ้อ๋อเออไอ้เหี้ยแต่ภาพดูดีจัด
ใช่ครับ
ลั่นหมื่นนึงเลยเหรอครับอ๋อได้ครับ
เห็นไหมอะไรวะลั่น10,000
ไม่ใช่ครับเขาบอกพาทัวร์หน่อยเขาโดนมา1,000ครับ
อ๋อ
เขาบอกว่าได้ครับ
ดีว่ะ
มันแก้หายไหมพี่สมมุติว่าสล็อตมันเป็นพันอย่างเงี้ยแล้วมันแบบให้มันไม่หน่วงอ่ะ
อันนี้ไข่พัดเหรอ
ถามลุงต้องถามลุงแม็กอะ
ใช่น่าจะใช่ครับสุพัฒน์หรือเปล่าซีคิงอ่ะพัด
ว่าไงครับพี่
โอเค
โอ้ไม่ใช่ครับ
ไอ้
โตเร็วเนาะ
ใครอะ
เฮียโตไหวชิบหาย
ตรงนี้ผมว่าจะมายืนตรงเนี้ยลุง มันสวยดีแล้วก็แบบ
เออ
มีที่เบิกรถอะไร
อันนี้มันดูดีนะตรงเนี้ยสวยสวยสวยจัดเลย
อยู่ใจกลางเมืองด้วยนะครับ
แล้วมันจะแหลกเปล่าวะตรงเนี้ยน่าจะไม่แหลกหรอกมั้ง
ไม่แหลกไม่แหลกครับเขาเอาบ้านแก๊งออกหมดเลยครับลุง
เออแล้วอ๋อแล้วเขาจะแล้วมันจะมีบ้านปะ
น่าจะมีมั้งครับน่าจะมี
โอ้ลุงตอนแรกยังไม่มีเฟดอุ้มเลยครับ ยังยืนไฟอยู่เลยครับตอนแรกเฟดเนี้ย
แต่คนก็ถือว่าเยอะจัดเลยนะในวันนี้ผมน่วงแบบโอ้
ยังไม่ลงเลยครับยังไม่ลงเลยเนี่ยยัง
ถ้าบ้านแนะนำนะอย่าผูกขาด
อย่าอะไรนะครับลุง
อย่าผูกขาดและอย่ามีน้อยเกินไป
อ๋อโอเคครับ
สมมติแก๊งมี40ต้องมี20หลัง ไม่ใช่
ต้องมีกี่หลังนะครับลุง
ต้องมีครึ่งหนึ่งอ่ะ
อ๋อครึ่งหนึ่ง
เพราะว่า มันแล้วก็อย่าผูกขาดให้แก๊งนั้นแก๊งหนึ่งด้วยอะไรประมาณเนี้ย
เข้าใจครับเข้าใจ
จะไม่ดี ต้องมีเยอะๆคนไม่มีบ้านมันจะท้อไงต้องมีให้เขาด้วย
น่าจะอีกนานนะลุง ค่อยๆปรับไปครับ
จะขึ้นแก๊งได้วันไหนเนี่ยพี่ต๊อบพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้เพราะพรุ่งนี้6 โมง
ใช่วันนี้มันมีแต่คนแบบเหมือนมันนัดกันมาแล้วมันมาขอพอรอขึ้นอย่างเงี้ยพอขึ้นมันได้สวัสดิการมันก็มารอเอาขึ้นเอาของกันนะพวกไม้บู M9 อะไรอย่างเงี้ย มันมาเยอะเกินเขาเลย
อ๋อมันได้ไม้ภูแบบพวกนี้เลยเหรอเนี่ยแบบเนี้ย
ใช่ครับใช่ใช่ครับลุงได้ประมาณ4 อันหรือ3 อันนี่แหละครับ2 อัน3 อัน 4 อัน
แจกเลยนะแจกเลยครับ
ยัง
แต่ว่าไม่ได้บวกนี่มันต้องไปบวกเองครับลุง
แต่ว่ายาไม่ปั๊มไม่ได้เว้ย
ที่นี่ไม่มีบวกไม่ใช่หรอที่นี่ไม่มีบวก
ตีเลย
มันมีบวกอันนี้นี่ไอ้ไม้
มีแค่ไม้ skin ใช่ไหมพี่
ไม้ skin
เขาแจกปืนด้วย
แจกปืนศูนย์
ปักหลาม14
เฮ้ยปั๊มยาได้
M9 ด้วย M9
คือเหมือนขึ้นแล้วพร้อมเล่นเลยอ่ะพี่
ถ้า M9 ก็เหมือน dagger ครับพี่
อ๋อที่นี่ประชาชนปั๊มได้แต่ยาสีฟ้าใช่ปะ
ก็คือมันได้อะไรนะคือมีดที่กูถืออยู่นี่คือสูงสุดแล้วปะ
ไม่ใช่ครับมีดอันนั้นไม่ใช่ครับลองมาจากอันนี้ครับ
อันนั้น
สูงสุดคือสวิตช์เบสครับลุง
อ๋อสูงสุดคือสวิตช์เบส
ใช่ครับ
คือตอนแล้วพวกมีดแบบว่าแบบมีดพูดไม่ได้มีดอะไรอย่างนั้นอ่ะมันรีไหมพี่
ไม่รี
อ๋อคืออย่างนี้
มีดพูดไม่ได้คือมีดอะไรอ่ะ
มีดใบ
แทงแล้วเป็นใบอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ใช่เหรอพี่มันมีมีดใบด้วยเหรอ แล้วโอกาสติดกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะพี่
นี่ไงติดแล้วไงแต่ผมแค่เวล
หนึ่ง
เชี่ย
ถ้าเวล2ติด slow นะลุง
อุ้ยเฮียเท่จัด
ติด slow คือแบบ วิ่ง
คุณ
ติดช้า
วิ่งช้าใช่ครับ
มีดใบ
เอาง่ายแบบบัฟอยู่ก็คือห้ามบัฟอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ใช่ใช่โดนแทงใช่ก็ต้องรอ
ดีว่ะไอ้พวกปากแซ่บ
มันตัดไม้อะตัดไม้อะ
ตัดไม้ใช่ใช่ครับ
แล้ว damage มันดีกว่าธรรมดาไหมพี่
ถ้าเลเวล3ก็ประมาณ
ไม่รู้
M9 ครับประมาณ M9 แต่ว่ามันติด slow ด้วยไงคือแทงเราวิ่งหนีไม่ได้ไง
ไม่อันนี้ผมจะทำนานแล้วผมจะทำนานแล้วแต่ไม่ได้ทำ
บวก 3ถ้าติดมันน่าจะติดหมดเลยไหมพี่ใบบวก slow บวกอะไรเลยไหม
โอ้โหงั้นโดนไปร้องเลยนะ
ใบ slow แต่ก็มันก็ไม่แรงเท่า
ติดเนาะคนติดน้อย
ใช่คนติดน้อยมาก
เวลาเล่นลี่อ่ะใครบัฟบัฟบัฟเสียงดังแทงที
ไอ้นี่แคส
อันนี้เท่ากับปากหลามครับเนี่ยที่ผม
เดียว
ใช่ใช่ใช่
ชัวร์เลยแน็ก
อันไหนอันเนี้ยนะปากหลาม
ใช่ใช่ใช่
แล้วของกูที่กูถือเท่ากับอะไรอ่ะ
ไหนครับ
ของลุง
ดีดีครับอันนี้ดี dagger
ลุงก็ dagger M9 ครับ
dagger M9 ดีดีครับดีกว่าปากหลาม
แต่นี่
มันมีแค่3 tier ครับลุงปากหลาม dagger switchblade
อย่าง
รออยู่เหรอ
ปากหลาม dagger switchblade ครับลุง
รอลุง
ปากหลาม dagger switchblade
อยู่นี้หาเดินเล่นไปทั่วแล้วผม
พี่ใครได้ยินไหม
ได้เดี๋ยวว่ากันตอนกูกลับเมืองก่อน
ได้ครับลุงขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจอกันเจอกันมีอะไรเจอกันที่นู่นนะ
ครับลุงเจอกันครับ
ครับ
ลุงครับ
ว่า
ผมจะถามว่าถ้าเกิดว่าสล็อตที่นู่นผมยังไม่ได้เข้าผมมาเล่นกับพี่ต๊อดอยู่นี่ได้ไหมครับ
แล้วแต่มึงเลยไม่มีใครห้ามมึงหรอก
แต่มีคน
เจอกันเจอกัน
ผมร้องไห้เป็นวันเลยนะลุงพี่จิ๋วเอาผมออกอ่ะ